สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับนะสวัสดีครับผม เข้าสู่ช่องแดง ชาแนล นะครับ วันนี้ก็พามาดูบรรยากาศนะครับ อ่านานๆเราจะมาอัปเดต ท้องทุ่งนากันอีกสักครั้งนะครับเนาะเพราะว่า น่าจะเป็นเวลาเกือบเดือนแล้วนะที่เราไม่ได้มาถ่ายตรงนี้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือ ข้าวนะครับที่ออกรวงแล้วนะครับนะโอ้โหนี่ครับต่อไปมันจะกลายเป็นสีเหลืองนะครับเนาะจะกลายเป็นทุ่งรวงทองนะครับ จะกลายเป็นสีเหลืองทั้งแถบทั้งหมดเลยนะครับ บริเวณนี้นะครับเนาะ นี่นะครับเนาะเห็นกันจะๆเลยว่า มีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับเนาะ แล้วปีนี้น้ำดีตลอดนะครับ น้ำไม่ต้องพูดถึงไม่ต้องสูบขึ้นมาเลย ฝนตกต่อเนื่องนะครับ ยันข้าวออกรวงเลยนะครับเนาะ อีกสักคิดว่านะ อีกสักยี่สิบวันนี่ก็น่าจะรู้ผลนะครับเราจะเกี่ยวหรือเปล่านะครับเนาะสิบวันยี่สิบวันข้างหน้านี้นะครับ ตอนนี้ก็แก่แล้วเนาะ ใกล้แล้วใกล้จะได้เกี่ยวแล้วนะครับเนาะ นี่นะครับมาดูพาพามาดูตรงนี้บ้าง นี่นะครับ แก่หมดแล้วนะครับเนาะ เอฟ ซี นี่นะครับ เห็นเลยว่าแก่นะครับเนาะ ทุ่งรวงทองนั่นเองนะครับ สวยงามนะครับ เป็นอีกสีหนึ่งนะครับ นี่ เป็นอีกสีหนึ่งนะครับ เห็นเห็นนะครับเนาะ เอฟ ซี น้ำนะครับ ก็พอเพียงวันนี้ก็ตกนะครับ ตก ทั้งคืนนะครับเนาะ อ่าพายุ เข้านะครับเนาะพายุเข้าอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ เพิ่งออกไปนะครับ พายุเพิ่งผ่านพ้นไปเนาะ เออ แล้วก็พอมาคราวนี้ก็พายุก็เข้ามาอีกนะครับ แล้วก็จะจ่อเข้ามาอีกสักอีกสักลูกสองลูกนะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนตุลาแล้วนะครับเนาะ นี่นะครับ เป็น เดือนตุลานะครับวันนี้ก็วันที่สิบห้าตุลาแล้วเนาะครับเนาะ ก็พามาดูการเปลี่ยนแปลงนะครับที่นี่ ว่าเปลี่ยนแปลงมีอะไรบ้าง เปลี่ยนแปลงก็คือข้าวนี้เองนะครับ ข้าวนี่ก็คือ จะออกรวงนะครับ พร้อม ภายใน น่าจะเดือนนี้นะครับ จะรู้ผลแล้วครับ ว่าจะเกี่ยวหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ก็มันจะได้เหมาะเจาะกับเข้าขึ้นเดือนพฤศจิกาเนาะ อ่ะ นี่นะครับ ก็ บริเวณนี้ก็เยอะอยู่นะครับ หลายสิบไร่เลยนะครับ ก็พอได้กินเลยล่ะนะครับเนาะ ถ้าเกี่ยวไปนี้ก็ถือว่าพอได้กินนะครับ ก็เงียบเงียบเชียบเลยนะครับ ตรงนี้บริเวณนี้ก็ บรรยากาศหลังจากที่ฝนตก ตั้งแต่เช้าตั้งแต่เมื่อคืนเลยดีกว่า ตกทั้งคืนยันเช้านะครับเนาะ เช้าประมาณเก้าโมงสิบโมงนะครับ ประมาณสิบโมงถึงหยุดลงมานะครับเนาะโอ้โหนี่ถือว่า ตกแบบมาราธอนนะครับเนาะ นี่คือบรรยากาศ อ่ะ แล้วเอ๊ะใครวิ่งมาเนาะนะครับเนาะโอ้นี่นะครับเนาะก็ไม่พลาดนะครับ ในการเดินทางมาครั้งนี้ ก็ได้ติดตามมาตลอดนี่นะครับ เออ อ่ะฝั่งนู้นก็จะเป็นสวนยางนะครับ ที่แอดอยู่นะครับเนาะ แต่มองอย่างนี้ก็โอ้โหเป็นป่าทึบเลยนะครับเนาะแต่ ถ้าเข้าไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วมันก็ไม่เป็นป่าทึบเนาะแต่ตรงเนี้ยมามองเห็นก็คือเป็นป่าทึบนะครับ นี่เนาะ บริเวณนี้ก็จะเป็นนะครับป่าไผ่เนาะ ก็จะมีอ่าหน่อไม้ แทงขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับให้เห็นนะครับทีเดียวว่าช่วงนี้เป็นหน้าหน่อไม้ ถ้าฝนตกยิ่งชุบนะครับหน่อไม้ก็ยิ่งเยอะเนาะเพราะว่า ตรงนี้เราก็ไม่สามารถจะเอาไปกินได้นะเพราะว่ามันเยอะนะ เสมอกินนี่โอ้ยนะครับ ที่ตลาดนี่สิบยี่สิบนี่ก็ได้หม้อแกงนะครับเนาะ อืมหรือถ้าเราไม่ไปตลาดเราก็มาหาเก็บ หาหักเอาแถวแถวนี้ก็ได้นะ เสมอกินนี่ เยอะแยะนะครับหน่อไม้เนี่ย เยอะนะครับ แกงหน่อไม้ก็โอเคถือว่าโอเคนะครับนี่ ก็มาโอ้มาชมกันนะ โอ้โหทำไม เตี้ยนี่ห้าวเลยกันนะเตี้ยนะ วิ่งไม่หยุดนะครับ นี่นะมาดูตรงนี้บ้างนะครับนี่ ขึ้นมาเป็นพวงเป็นช่อเลยนะครับเป็นกลุ่มเลยเนาะ เยอะมากนะครับหน่อไม้นะครับ เอฟ ซี ตรงนี้ก็จะเป็นกอเลยทีเดียวนะครับ เอฟ ซี กอไผ่นะครับใหญ่มากนะครับนี่ นี่เนาะ ชัดเจนนะครับดูบรรยากาศนะครับนี่ นี่นะครับแล้วก็ทุ่งรวงทองนี่รวงข้าวนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ยังเป็นน้ำนมนะครับเนาะ นี่นะครับ ตรงนี้ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสีทองนะครับเหลืองอลามนะครับ ในท้องทุ่งนานี่เองนะครับเนาะ ชมบรรยากาศนะครับ นี่นะครับภูเหล็กไฟนะครับเนาะ ด้านนี้ก็จะเป็นภูเหล็กไฟ อ่ะ สวยงามนะครับเป็นธรรมชาติจริงๆนะนี่ที่นี่นะครับ นี่นะครับเนาะ เป็นท้องทุ่งที่สวยงามนะครับ และก็เหมาะ สำหรับนะครับการนำเสนอแล้วก็ ถ่ายทอดนะครับ ให้ เอฟ ซี ดูว่ามันเป็นธรรมชาติแค่ไหนนะครับ นี่เนาะถ้ามีกระต๊อบแล้วก็นั่ง ดูรวงข้าวนะครับ ดูท้องทุ่งนานะครับ สีเหลืองอร่ามนี่ก็จะเป็นสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ตอนแรกใหม่ๆก็จะเป็นสีเขียว นะครับ ทั้งทั้งท้องทุ่งนะครับเนาะตอนนี้ก็เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นสีทองนะครับ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับนี่ มีภูเขานะครับ มีท้องนานะครับโอ้โหไม่มีอะไรจะ เปรียบเสมือนได้ขนาดนี้อีกแล้วนะเพราะว่ามันเป็น ธรรมชาตินะครับ บริเวณนี้นะครับเนาะ ฝนตกทั้งคืนนะครับก็น้ำไม่ได้มากมายอย่างที่คิดนะครับเนาะ ก็มันระบายได้เร็วนะครับมันก็แล้วน้ำจากภูเขานะครับ ก็ไม่ได้ลงมาอย่างที่คิดนะครับเนาะ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะน้ำก็ไหลเป็นปกติเนาะ ทางด้านที่เก็บกักน้ำนะครับก็ยังอยู่เท่าเดิมนะครับน้ำไม่ได้เยอะไปมากกว่านี้นะครับแล้วก็ไม่ได้น้อยไปกว่านี้ก็ยังอยู่เท่าที่เดิมนะครับ นี่เนาะ อ่ะนี่ก็คือ ข้างบ้านลุงนะครับเนาะบรรยากาศ นี่เนาะ ตรงนี้ก็จะมีสปริงเกอร์นะครับเนาะ เอาไว้ รดน้ำนะครับ แต่ตอนนี้ก็ไม่ต้องแล้วนะครับ นี่ ทางมันค่อนข้างจะเฉอะแฉะนะครับรถฝนตก กลางคืนนี่กับเปล่าเปลี่ยวนะครับบริเวณนี้เนาะ แต่ตอนกลางวันไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ กลางวันสบายๆนี่ก็ออกมาถนนแล้วนะครับ อ่ะนี่นะครับเนาะ เอฟ ซี ก็บรรยากาศนะครับก็ให้เห็นกันนะครับว่า อ่า นี่นะ แต่ก่อนคึกคักเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็สถานการณ์แปรเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนไป ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องแดง ชาแนล ไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผมนะครับ